คะ
เอาเอาภาษาไทยหรืออังกฤษครับ
เอ่อแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
ภาษาไทยได้ไหมครับ
เอาคุณทำคุณทำภาษาไทย
ได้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 
โอเคผมภาษาไทยเดี๋ยวผมให้ล่ามส่วนตัวแปลให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
อ่ะได้ได้ได้
สวัสดีครับทุกคนผมท็อปปิยวัฒน์นะครับ
Hi everyone, I'm Mick Monthon.
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยพูดอังกฤษแล้วมันเท่มากเลยผมต้อง
อ่ะ
Hi Hi everyone I'm Top มนเอ้ย I'm Top ปิยวัฒน์
ปีปีวัดปีปีวัดเอาใหม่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 อ่ะหนึ่งสองสาม
Hi everyone I'm Top ปิยวัฒน์
เออโอ้โหอ่ะเดี๋ยวนี้มาเข้าสู่คำถามช่วงแรกกันเลยดีกว่า เมื่อกี้นี้ดูตัวเองแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะได้ดูไหมเมื่อกี้
ดูครับดูครับ
ดูครับดูครับ
ดูแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกเขินฮะ
เขินอ่ะ
สุดๆไปเลยครับ
แล้วต้องบอกว่าข้างหน้านี่เป็นไงบ้างคะ เห็นแบบโอ้โหกรี๊ดจิกหมดไอ้ที่บอกว่าเอ็นหลังนี่คืออะไรสะดุ้งหรือกลัวคะ
ปวดคอครับ ปวดคอ
เอาปวดคอปวดคอปวดคอ คิดว่าแบบจะเป็นลมกันต้องหามกันเลยทีเดียวอ่ะมาเข้าสู่คำถามแรกกันดีกว่าพร้อมที่จะแบบตอบคำถามแรกไปด้วยกันไหมคะ
คือคือให้มีกับพี่ท็อปตอบ
เอาพร้อม ใช่มีกับพี่ท็อปตอบ
โอเคได้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวจะมีคำถามจากทางบ้าน ช่วงแบบว่าจบคำถามจากพิธีกรแล้ว เดี๋ยวจะให้ทางบ้านสักสองสามคำถามนะใครอยากถามคำถามอะไรยกมือได้เลยนะเออเดี๋ยวรอคำถามจากพิธีกรก่อนคำถามแรกนะคะ ถามบ้างขอเป็นความประทับใจในละครตัวนี้แหละค่ะว่าในซีรีส์นี้ว่าตอนเวิร์กช็อปเนี่ยมีอะไรที่ท้าทายบ้างทั้งคุณท็อปแล้วก็คุณมิกเลยขยับมาข้างหน้าห่างกัน
อ๋อ
ครับ
ก็ได้ค่ะเออ
ได้ครับเอาขอใกล้ๆเลยเนาะ
โอ้ใกล้โอ้โห
ใกล้ไปหรือเปล่า
ใกล้ไปถอยหลังนิดนึง
เออหลังนิดเออเขาบอกไกลไปเหรอเอาไกลไป
เขาบอกไกลเขาบอกไกลไปเขาบอกขยับไปอีกสาม
โอ้โห
อ๋อ
ตายแล้ว
มาแล้วโอ้เขาบอกมาอะไร
คุณนี่
อ๋อเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
ให้มาฝั่งนี้ด้วย อ๋อ
ต้องเปลี่ยนฝั่งมาเปลี่ยนฝั่ง
ต้องเปลี่ยนฝั่ง
อ๋อ
ใกล้ไปหรือเปล่า
โอ้ยเรายังไม่ตอบคำถามเลยนะ
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
โอเคฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพิธีกรอยู่ตรงไหน
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดอยู่คิดอยู่เออ
เอาคิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่ให้เวลาคิดให้เวลาคิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับเราเดินไปตอบคำถามไปก็คือรู้สึกว่าทุกทุกตัวละครท้าทายผมมากเลยครับ
คิดอยู่
เพราะว่าเพราะ
อ่าฮะ
อืม
ว่าการไปเรียนรู้ตัวละครห้าตัวละครเนี่ยมันยากมากสำหรับผม เพราะว่าในชีวิตหนึ่งผมมีแค่ชีวิตเดียวครับอะไรเงี้ยแล้วเราต้องไปเรียนรู้ห้าชีวิตอะมันเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะ
thank you
ดิโซ handsome ดิโซ handsome ตายละ
มันเป็นมันมันเป็นอะไรที่รู้สึกท้าทายแล้วรู้สึกกดดัน แต่ว่าพอเราทำออกมาแล้วเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองครับว่าเราทำได้สมบูรณ์แบบแล้วล่ะในแบบที่มันจะเป็นครับ
เฮ้ย
เก่งมากอ่ะแล้วคุณมิกล่ะคะ
โหของผมเหรอท้าทายสุดก็
ตอนเวิร์กช็อปนะ
ตอนตอนเวิร์กช็อปท้าทายสุดก็ตอนที่ต้องซ้อมซีน เอ็น ซี กับพี่ทอมนี่แหละครับ
อืม
ผมบอกเลยผม
กรี๊ดกันเลย
ท้าทายมากปิดปิดไฟซ้อมกัน
จริงเหรอในเรื่องจริงเหรอ
พูดจริงพูดจริงเวิร์กช็อปกันอย่างนี้เลย
จริงเหรอปิดไฟซ้อมเพื่อแล้วจะแล้วจะเห็นไหมอ่ะ
ก็เป็นใช้ feeling
ใช้มือจับเอา
ใช้มือจับ
อ๋อ
อย่างเงี้ยลูบไล้อะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยรูปลาย
อืม
เนี่ยครับยากสุดละในเวิร์กช็อปอะ
ใช่ใช่
เออเราแล้วคุณอยากรู้นิ่งแล้วคุณท็อปล่ะตอนฉากปิดไฟรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับเราก็
ตายละ
เราเราก็แค่ปล่อยไปตามหัวใจที่เขาลูบไล้ไปเพราะว่าเวลาเขาลูบไล้เนี่ยเขาจะใส่ความรู้สึกมาด้วย
โอ้โห
ไหนอยากอยากอยากดูเหรอ
อะ <laughs>
เวิร์กเอาบอกเวิร์กช็อปยังไงเวิร์กช็อปเขาปิดไฟตอนนี้เราเปิดไฟอยู่เราทำไม่
เออ
เออทำไม่ได้
ได้ไงเออปิดได้แต่ถ้าปิดปุ๊บมืดหมดเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้พิธีกรมีโอกาสถามคำถามต่อไปก่อนได้ไหมพวกเรานี่ใจร้อนกันจริงๆเลยนะ
ซีนซีนก็จะคล้ายๆของตอน อี พี สี่อะ
อ่าใช่มันจะประมาณ
อ่า
อี พี สี่ครับที่แบบว่าเราต้อง
อืม
เออนะ
ต้องไงต้องยังไงนะต้องยังไงนะ
มันต้องใช้ความแบบ
ใจเย็น
แซ่บๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นคำถามแรกต่อใช่ไหมจบไปแล้วนะคำถามแรกเรามาคำถามที่สองกันบ้างในการถ่ายทำมีอะไรที่ยากหรือง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะ
ครับ
แบบเอ๊ะฉากนี้จะยากแต่ดูง่ายเอ๊ะฉากนี้ดูง่ายแต่ดูยากมีบ้างไหมในในทุก episode ที่ผ่านมา
มีฮะสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวนะครับผมรู้สึกว่าการการเวลาของกองมันค่อนข้างอ่าบีบแล้วซีนที่เราถ่ายมันเป็นซีนอารมณ์เยอะอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกกดดันแล้วก็บางทีก็ต้องไปถ่ายต่างจังหวัดด้วยอากาศอีกทุกอย่างครับสภาพแวดล้อมต่างๆรวมถึงตัวผมเองด้วยฮะ เวลาผมตื่นเต้นแล้วผมก็จะชอบเข้า
ชอบอะไรนะ
ชอบเข้าห้องน้ำครับ
ชอบ อ๋ออันนี้ก็มีปัญหาอยากปัญหาหนักเลยนะ
ใช่ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้น
แบบแบบสถานที่ location เนอะเอาโอเค
ใช่ครับ
เรารู้กัน
ผมเช็คอินทุกที่แล้วครับ
โอ้ ชนะชนะหมดอ่ะแล้วคุณท็อปล่ะคะ
คุณมิกครับ
คนนี้คนนี้คนนี้
ไอ้คุณมิกคุณมิก sorry ค่ะ sorry แล้วคุณมิกล่ะคะ
พอดีหน้าพอดีหน้าเหมือนกัน
อ่า
เออ อันเนี้ยนะเขาชงจิ้นให้หวานกันตลอดจนแบบเวทีนี้คือแบบโอ้โหงดงามหมดอะไรขึ้นเต็มไปหมดแล้วนะคะเนี่ยอ่ะคุณมิกล่ะคะ
ไม่ใช่ ซีนที่ยากสุดอะครับก็ ที่มันเซอร์ไพรส์สุดละกันว่าเป็นซีนซีนขอแต่งงานที่เล่นไปเมื่อกี้ครับ
อ๋อ เหรอ
เป็นครั้งแรกที่เคยขอแต่งงานใครบางคน
โอ้ยนี่ฉันเป็นคนแรกเหรอเนี่ย
ใช่สิครับ ใช่ไม่เคย
พวกเธอกรี๊ดไปเถอะว่าฉันคนแรกค่ะ
เออ
ฉันคนแรกด้วย
แบบว่าไม่เคยไม่เคยพูดคำนี้มาก่อนเลยแล้วตอนแบบตอนเล่นก็ ตอนแรกก็แบบจะยิ้มยิ้มเนาะน่ารักน่ารักกลายเป็นร้องไห้เฉย
มันออกมาจากข้างในใช่ไหมออกมาจากข้างใน
ก็เมื่อกี้ดูตัวเองก็เขินเขินเหมือนกันใช่
มิกบอกว่าคำนี้มันศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ
อืมเรื่องจริง
ใช่
ครับ
เรื่องจริง
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
สุดยอดมาก
ต้องเป็นคนเดียวตลอดชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ตามเพลงฮะ You're my only one
You You're my only one นะครับ
yes
เออโอเคอ่ะมาคำถามต่อไปนะคะชอบ อี พี ไหนมากที่สุดและเพราะอะไรคะ อ่ะเริ่มที่คุณมิกก่อนบ้างเมื่อกี้คุณท็อปเริ่มไปเยอะแล้ว
ของมิกเหรอ เท่าที่ดูมาครับก็ชอบ อี พี สุดท้ายที่สุดครับ อี พี นี้แหละที่ได้ มัน ก็เป็นเรื่องราวที่ขมวดเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ อี พี หนึ่งมาเนาะแล้วก็ได้
ค่ะ
มีทั้งขึ้นทั้งลงทั้งแบบตอนที่เศร้าแล้วก็มีตอนที่กลับมามีความสุขมากๆด้วยแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือชอบตอนนี้เพราะว่าได้ดูพร้อมๆกับทุกคนครับ
อืม
เอาละ
เอาแหละ คุณท็อปไปยังไงต่อ
เอาละ
เอาแหละเริ่มไหม
ถึงคิว
ยังไหวไหม
ไหวอยู่ครับ
ชอบ อี พี ไหนที่สุดเพราะอะไรคะตอบให้ดีนะคะเมื่อกี้ก็ชงมาหวานมากเลย อย่าอย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำด้วยนะ
ผมชอบ อี พี นี้เหมือนกันครับ
เพราะอะไร
แต่พอไม่ได้มาไม่ใช่เพราะว่าดูกับทุกคนครับ เพราะว่าได้ดูกับมิกสองคนข้างหลัง
ค่ะ
ผมเลยชอบ อี พี นี้ที่สุดครับ
อะไรนะ อะไรนะ ไม่เหลือที่ให้ฉันยืนแล้ว ตรงนี้ตายแล้ว โอ้โห ชอบเพราะได้อยู่ด้วยกันสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รู้สึกว่าเราได้ recap กันเรารู้สึกแบบเอ้ยได้ซุบซิบกัน feel แบบ
แต่เมื่อกี้ฉันเห็นคุณนั่งข้างหลังแถวคุณเต็มเลยนะคะ
เอาโลกสองโลกโลกของผมอยู่แค่สองคน
โลกของเรามีมีแค่สองคน
โอ้โห เป็นไงคะไปได้อย่างดี เป็นการตอบคำถามที่เฉียบคมเหลือเกินอ่ะมาคำถามต่อไปกันดีกว่าค่ะไหนแบบ request หน่อยมีใครอยากแบบให้ทั้งคู่แสดงฉากหวานหวานรักๆตรงแบบตรงนี้ให้ดูบ้างไหมคะ
ดูดูตรงนี้
มีไหมถ้ามีขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว จะเป็นการแสดง อยากเห็นฉากไหนกันอ่ะเดี๋ยวให้ให้คุณให้คุณท็อปกับคุณมิก request ก็ได้หรือ อะไรนะคะ คุณไม่เห็นเหรอคะในฉากเมื่อกี้เขาดูอยู่แขนเขาแดงเลยนะ
เออ
อะไรนะคะ
ซีนไหนซีนไหนนะ
ซีนซีนซีนผมข้างท่านบ้า
ซีนอุ้ม ซีนอุ้ม
อุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ซีนเอ็กน้ำปิงเหรอ เราจะไม่คิดถึงน้ำปิงเหรอถ้าถ้าเล่นซีนนี้ อืมเอาไงคุณอยากเล่นซีนไหน
เอาเอาเอาฉากไหนก็ได้ฉากไหนก็ได้
เอาเลยอ่ะอ่ะ
แต่ผมอยากเล่นเป็นบลิมครับ
ขอ เออ
เอา
ช็อต feel ไม่เลยนะ
ขอฉากหวานหวานก่อนนะหวานหวานก่อนนะ
เอาหวานกันเหรอฮะ
เอาหวานก่อนหวานก่อนหวานก่อนขอฉากหวานหวานกรุบกรุบ
เอาหวานก่อน
เอาหวานก่อน
ซึ้งซึ้งสักฉากหนึ่งที่แบบเข้ากับเราสึกอืมอันเนี้ยแหละที่จะทำให้ทุกคนกรี๊ด
นึกไม่ออกเลย
ว้าย
อันนี้เขาแค่เตรียมยังไม่แสดงยังไม่แสดง
อันนี้จะเตรียมอันนี้เตรียม
ปรึกปรึกษา
อันนี้เตรียม
เฉยๆ
กันอยู่ปรึกษากันอยู่
อยู่อันนี้เขา
ปรึกษา
แป๊บนึง
ปรึกษากันอยู่อันนี้เขาปรึกษากันอยู่
ปรึกษา
ปรึกษากันยังไงลูก ว้าย ว้าย โอ้ยหายใจไม่ออก
คือแบบถ้าเป็นมุมกล้องก็จะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งเนอะฝั่งนี้ฉันก็จะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งละ
เรียบร้อยแล้วเราคุยปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว
จะมีฝากมงฝากไมค์ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ
ฝากปะ
ฝากเดี๋ยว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 ผมฝากแล้วกันเพราะว่าฝากใจไว้ให้คุณ
หมายถึงฝากไมค์เหรอ เออ
หวานละหนึ่งกลุ่มยังไม่ทันเริ่มตายแล้วอ่ะ เอาขยับไปตรงกลางหน่อยพ่ออ่ะไปไปอ่ะ
โอเค มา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 
นี่ยังไม่กลับ
คุณทั้งคู่อ่ะอย่าเพิ่งอันนั้นรีบไปรีบไปรีบไปมึงนี่นี่นี่โอเคโอเคโอเคมา
เอาเยอะไปเยอะไปโอเค
เออโอเค
พร้อมพร้อมแสดงไหมคะ
พร้อมสุดๆเลยฮะ
อ่าฉากหวานๆที่รู้สึกว่าแบบวันนี้ Exclusive นะมาแบบว่า Final Episode ตรงนี้เราจะจัดให้หนึ่งฉากฝากไปที่แรก
ว้าย
โหล
เขาจะเป็นณซีนน้ำตกแห่งหนึ่ง
ว้าย
ตัวละครชื่อว่า
ปิงครับ
อ๋อน้ำปิงโอเคค่ะน้ำปิงกับเอ็กซ์นะคะ
ไม่ชัด
คัดค่ะโอ้โห ดิฉันคัดให้ ตายละทั้งคู่ ทั้งคู่
น่ารักมาก
เก่งมากเก่งมากแขนแดงไหมคะเก่งมาก
ขอบคุณครับ
มา เดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะมีย้ายย้ายโลไปฝั่งนั้นกันบ้างนิดนึงได้ไหม
ได้จ้า
ได้ครับ
โอเคเราจะมาใกล้แบบใกล้ชิดกับ Exclusive ฝั่งด้านข้างนิดนึงจะได้ทั่วถึงกัน
อื ม
ได้ครับ
โอเคแต่เมื่อกี้เป็นคำถามแรกก็เนอะคำถามต่อไปเป็นการ acting เหมือนเดิม ให้น้อง acting อีกนิดนึงได้ไหมไหวไหม
ได้ครับ
ได้ครับมาเลย
ไหวแต่รอบนี้ก็คือให้คุณท็อปอะกับคุณมิกเนี่ยเลือกเลยว่าในตัวละครเนี่ยที่เราเคยเล่นมาทุกตัวเนี่ยอยากจะจับคู่ไหนมาชนกับคู่ไหนสมมุติว่าคุณท็อปใช่ไหม คุณท็อปใช่ไหมมีตัวละครที่เล่นมาคุณมิกใช่ไหมมีตัวละครที่เล่นมาแล้วก็ list มาเลยว่าเอ๊ะเอ่อคุณท็อปอาจจะเป็นบอสอีกคนหนึ่งจะเป็นช่างยนต์แล้วก็จะหวานกันยังไงอยากจะดูความผสมผสานกลมกลืนของนักแสดงของเราว่าจะครีเอทีฟแบบว่าขั้นสุดยอดเท่าไหนพร้อมไหมคะ
คุณมีไอเดียไหม
ถามคนดูเดี๋ยวเขาอยากเห็นตัวละครไหน อะไรนะครับ โอ้ซี
เซียนเอ็ก
เอ็นเอ็กซ์
เซียนเอค่ะ
เสื้อเล็กเหรอ
เซียนเอ็กเลย
แต่
โอ้
ค่ะ
แต่ขยับมาด้านข้างได้ไหมไปถามคนด้านข้างดีกว่าได้ไหม
อยากอยากดูตัวละครไหนครับอันนี้
นิดนึง เออ
ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับงั้นต้องถอดเสื้อก่อนแล้วนะ
เอาเสื้อเหรอ
ถอดเสื้อ ก็เซียนเนี่ยเซียนไม่ใส่เสื้ออยู่แล้ว
อุ้ย
ได้ไหมได้ไหมถามเลยใกล้ชิด
เอาตัวละครไหนดีครับ
ไว้
อืม
เซียนเอ็กค่ะ
เอาตัวละครไหนครับ ซี เอ็น เอ็กซ์
มีใครมีคำแนะนำไหมครับอยากได้เป็นตัวละคร
ซี เอ็น เอ็กซ์ใช่ไหมฮะ
โอเค
อยากได้เซียนเอ็กค่ะ
ไหนบ้างไหมครับ
ตรงนี้แหละค่ะ
ซี เอ็น เอ็กซ์ หมดเลยครับพี่ ไม่อยากได้ซี
เซนเอ็ก
เอ็น เอ็กซ์อ่ะ
โอ้ เซียนเอ็กหมดเลย
ซี เอ็น เอ็กซ์ ก็ได้ โอเคได้เลยจ้ะ
ก็ ได้เลยครับ
คุณท็อปคุณท็อปมามาสามารถมา acting แถวๆนี้ได้ไหม
โอ้
ได้ไหม
ตรงนี้เหรอครับ
บนบันไดเหรอได
ได้ไห้มเสี่ยงไปไหม
ได้
มันเป็นบันไดนะ
อ่ะได้โอเคมาขึ้นมาตรงนี้นิดนึง
เอาสิครับมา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 
โอ้เอา
วันนี้วันนี้เราให้รอบข้างแบบว่าได้แบบกรีดการ์ดกันบ้างเมื่อกี้ด้านหน้ากรีดไปแล้วอ่ะโอเคแถวๆนี้พอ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 
โอเคครับ ซี เอ็น เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ โอ้ยได้เลยจ้า ซี เอ็น เอ็กซ์ เดี๋ยวจัดให้จ้าถอดเสื้อก่อนดีกว่า
เอ้ยจริงเหรอถอดจริงเลยเหรอ
เสื้อตัวนอก
อ๋อ โถไอเราก็น้ำหูน้ำตาเกือบไหล